สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Princess Connect Re: Dive กับผม Valeforu เช่นเคยนะ อ่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งครับ อืม จะวันที่ ยี่สิบ อีกละ <laughs> ทำไมเวลามันผ่านมาเร็วอย่างนี้ แค่แป๊บๆครับ ผ่านมาสิบวันแล้ว คือเดือนนี้ผมไม่มีเวลาเลยอะยุ่งมากนะ ข้าม ข้ามไปหลายคลิปเลย ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ มา สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ คอนเทนต์รีวิวตัวละครที่จะเข้ากาชาตู้ต่อไปเนาะ ไป ไปดูกันเลย
あなたのハートに届け。あ、恥ずかしい。
โยริ (แองเจิ้ล ครับ อีกหนึ่งตัวละครหลักเนาะของกิจกรรมประจำเดือนนี้ คู่กับอาคาริแองเจิล อ่า แต่ว่าตัวของกิจกรรมอะหมดเวลาไปแล้วตั้งแต่วันที่ สิบห้า ใช่ไหม เหมือนว่าเดือนนี้ตู้ตัวละครใหม่ตู้ที่สองอะจะเข้าช้าเนาะ อ่า เพราะว่าช่วงต้นเดือนมีลาบลิสต้าด้วยใช่ไหม อ่ะ สามวัน อืม อ่ะ สำหรับตัวของโยริร่างนี้ครับ เป็นแค่ตัวละครธรรมดานะ ไม่ใช่ตัว limit ก็คือคุณสามารถลุ้นให้ออกหลุด rate จากตู้อื่นเอาก็ได้ แล้วก็ตู้นี้ครับจะเข้าเซิร์ฟไทยในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้เนาะ สิบเอ็ด โมงต่อจากตู้ rerun ของ อ่ะ เคียวกะฮาโลวีน แล้วก็มิมิฮาโลวีนเนาะ มาดูกันที่ตัวของโยริครับ ของสวมใส่อาวุธไม้เท้าจะเป็นของสาย support นะ สองชิ้น พวกเครื่องป้องกันชุดโลบอีก สองชิ้น แล้วก็เครื่องประดับครับ อันนี้ทั้งสองชิ้นเป็นของสาย defense ทั้งคู่เลย อ่า ถ้าดูจากไอเทมสวมใส่อ่ะ ก็คือของสวมใส่จะคล้ายๆกับยุยที่เป็นตัว support เลยนะ คือจะถึก ไม้เท้าเป็นแบบบวกเลือดกับ defense เนาะ อ่ะ ค่า stat ที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ พลังโจมตีเวทมีแค่ อ่า หกพันหนึ่งร้อย เท่านั้นครับ พลังป้องกันกายภาพนะ สามร้อยหกสิบหก ป้องกันเวท อ่า สี่ร้อยสามสิบหก มีเลือด สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย แล้วก็ค่า critical ครับ เจ็ดสิบเอ็ด น้อยมาก นี่แหละสาย sup แทบจะไม่ต่างกับตัวแท้งเลย ส่วนค่า อ่า stat ที พี นะ ในนี้จะมี ยี่สิบ หน่วย แต่ว่าถ้าเป็นของเซิร์ฟไทยอ่ะ ไอค่า ที พี ตรงนี้จะมีแค่ สิบเอ็ด เท่านั้น เพราะว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นอ่ะ ไอ จะได้ buff เพิ่มขึ้นมาตอนระบบ rank bonus แบบใหม่เนาะ ซึ่งของไทยยังไม่เข้า อ่า ของไทยอ่ะ น่าจะอีกประมาณ สิบ เดือนมั้ง ส่วนลดการใช้ ที พี อ่ะ อันนี้มี ยี่สิบ หน่วยนะ ค่าดูดเลือดมี สี่ หน่วย ค่าความแม่นยำมี ศูนย์ อ่ะ เพราะว่าเป็นสายเวท แล้วก็ฮิวแรงขึ้นครับ หนึ่งร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้เป็นค่า stat ของโยริที่แรงสิบสี่ นะ ส่วนตำแหน่งยืน โยริครับ ร่างนี้เป็นตัวละครแถวกลางนะ อ่ะ สามารถดูได้ตามตารางนี้เลย โดยตัวของโยริ แองเจิลครับ จะยืนอยู่ระหว่าง อาคาริ แองเจิลเนาะ กับตัวของคกซัมเมอร์ ต่อไปมาดูที่สกิล ยู บี Heavenly Heart สกิลนี้จะเล็งเป้าไปหาศัตรูหนึ่งตัวที่มี ที พี เยอะที่สุด โดยจะทำ damage เวทครับ ระดับปานกลางนะ อ่า หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็จะลด ที พี ลงระดับกลาง คือเผา ที พี ของศัตรูครับ สี่ร้อยสิบสาม หน่วย จากนั้นจะลดพลังป้องกันเวทลงด้วยอีก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หน่วย อ่ะ อันนี้เป็นตัวเลขของสกิลที่เลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะ โดย damage ของสกิลครับ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เท่าของพลังโจมตี แล้วก็ อ่า ระยะเวลาของการลดเกราะ อันนี้จะอยู่ได้นานถึง สิบแปด วิเลย ต่อไปสกิลที่หนึ่ง Angel Attention สกิลนี้จะเล็งเป้าไปหาเพื่อนของเราหนึ่งคนที่ไม่ได้ยืนอยู่ข้างหลังโยริ แล้วก็เป็นตัวละครที่มีเลือดเยอะที่สุด โดยจะทำให้ตัวละครนั้นน่ะมีความสามารถในการโพวอลครับ ก็คือโยยุดึงศัตรูทั้งหมดให้มาตีตัวเองได้ จากนั้นจะเพิ่มพลังป้องกันให้ อ่า เพิ่มทั้งพลังป้องกันเวท แล้วก็พลังป้องกันกายภาพนะ เพิ่มให้อย่างละ สองร้อยสี่สิบเจ็ด หน่วย อืม ที่เลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า โดย buff ทั้งหมดที่พูดมาเนี้ยจะอยู่ได้นานถึง สิบสอง วินะ ทั้งหมดเลย ต่อไปสกิลที่สอง Angel Blessing อ่ะ สกิลนี้จะ buff โอกาสติด critical ครับ ทางเวทมนต์แล้วก็กายภาพให้กับทุกคนในปาร์ตี้ จากนั้นจะฮิวเลือดให้อีกเล็กน้อยนะ อ่ะ ให้กับทุกคนในปาร์ตี้เลย โดยที่เลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อ่ะ สกิลนี้จะ buff ค่า critical ให้กับทุกคนได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หน่วย อ่ะ ทั้งเวทแล้วก็ทั้งกายภาพ แล้วก็ฟื้นเลือดให้กับทุกคนครับ อีก เก้าร้อยหกสิบเก้า หน่วย แล้วก็ buff จะอยู่ได้นาน สิบสอง วิเหมือนเดิมนะ ไอ้ buff เพิ่มค่า critical อ่ะ ต่อไปมาดู pattern ของการใช้สกิลครับ เริ่มต้นใช้สกิลที่หนึ่ง buff ให้กับพุดดิ้งครับ ตามด้วยสกิลที่สองนะ heal แล้วก็ buff เพิ่ม cri แล้วถึงจะเข้า loop skill อ่า loop skill ยาวไปนิดนึงนะ คือวนกันอยู่ สิบเอ็ด ครั้งเนาะ แต่ว่าบอกได้เลยว่า loop skill โคตรดีครับ คือถ้าเป็น loop แบบมาตรฐานทั่วไปอ่ะ จะวนกันอยู่ ห้า ครั้งใช่ปะใช้สกิลหนึ่งกับสกิลสองได้อย่างละครั้ง แล้วก็มีโจมตีธรรมดา สาม ครั้ง อ่ะ แต่ว่า loop ของโยริครับ ถ้าลองหั่นแยกกันออกมา จะกลายเป็นในทุกๆ สาม ครั้งครับ จะใช้สกิลหนึ่งได้ หนึ่ง ครั้ง สกิลสอง หนึ่ง ครั้ง แล้วก็โจมตีธรรมดาอีก หนึ่ง ครั้ง อ่า ถ้าเทียบกับ loop แบบทั่วไปก็คือ การโจมตีธรรมดาจะหายไป สอง ครั้งเลย เรียกว่าแทบจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่มี loop ดีที่สุดแล้วอ่ะ อืม คิดดูในทุกๆ สาม ครั้งใช้สกิลหนึ่งกับสกิลสองได้อย่างละ หนึ่ง ครั้ง หมายความว่า heal ได้ หนึ่ง ครั้งครับ แล้วก็ buff เพิ่ม defense ได้ หนึ่ง ครั้งในทุกๆ สาม move เลย ระยะเวลาของ buff อะแทบจะไม่ขาดตอนกันเลย โอเค มาสรุปกันดีกว่า ว่าโยริร่างนี้เก่งยังไงทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยคือทำให้ตัวละครหนึ่งตัวครับถึกขึ้นนะ สามารถเพิ่ม defense ให้กับเพื่อนได้ สองร้อย กว่าๆเลย อย่างเช่นใน loop skill เมื่อกี้ใช่ไหมอ่ะ เราสามารถทำให้พุดดิ้งอ่ะเป็นตัวแทงที่ถึกขึ้น แล้วก็ทำให้พุดดิ้งอ่ะมีสกิลโพวอล์กได้แบบคูกะ หรือว่าคกปีใหม่นั่นเอง หรือถ้าเราจะให้โยริยืนหน้าสุด buff เนี่ยก็จะตกมาอยู่กับที่ตัวของโยริเองนะ ก็คือโยริจะสามารถโพวอล์กได้ แล้วก็เพิ่ม defense ให้กับตัวของโยริเองได้ ต่อไปอย่างที่สอง คือมี buff ที่เพิ่มค่า critical ให้กับทุกคนได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หน่วยเลย แถมยังเป็น buff แบบทั้งเจาะด้วยครับ อ่ะ ทาง buff ให้กับสายเวทแล้วก็สายกายภาพ อืม cri หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หน่วยนี่ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะ ถ้าคุณลองมองย้อนกลับไปหาตัวที่มีความสามารถ buff cri อ่ะ เอ่อ เมื่อก่อนก็จะมีมิสโตะใช่ปะอ่ะ buff cri เวทได้ สี่สิบ หน่วย หรือว่าลินครับ buff critical กายภาพได้ ห้าสิบ หน่วย อ่ะ ชิโนบุก็ buff critical กายภาพได้ ห้าสิบ หน่วยเหมือนกัน คือสองคนเนี้ยเป็น buff แบบจำกัดระยะนะ อ่ะ ไม่ได้ไปถึงทุกคน หรือตัวของพี่สาววาเลนไทน์ครับ ยู บี กลาง field buff ค่า cri ได้ หนึ่งร้อย หน่วยใช่ปะอ่ะ ให้กับสายกายภาพ แล้วก็ตัวล่าสุดอย่างลาบลิสต้า อันเนี้ย buff cri กายภาพให้กับเพื่อนได้ ห้าสิบ หน่วย แต่ว่าถ้าอยู่ในโหมด ยู บี buff cri ก็จะเพิ่มมาเป็น เจ็ดสิบห้า หน่วย อ่ะ เพราะฉะนั้นครับ คีหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของโยริอ่ะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยใช่ปะ อ่ะ แถมสกิลเนี่ยยังเป็น heal แบบ all map ได้ด้วย ถึงจะ heal ไม่แรงแต่ว่าก็ heal ได้บ่อยอยู่นะ คือเฉลี่ย heal ได้หนึ่งครั้งครับ ต่อการออก action ทุกๆสามครั้งเลย เรียกว่าใช้กันได้แบบรัวๆครับ ระยะ buff สิบสอง วินี่ก็แทบจะไม่ขาดตอนเลย แล้วก็สุดท้าย อ่ะ ยู บี สามารถเผา ที พี ของเป้าหมายได้ถึง สี่ร้อย กว่าหน่วยเลย อ่ะ ช่วยชะลอการใช้ ยู บี ของบอสได้เป็นอย่างดี แถมสกิลเนี้ยก็ยังลดเกราะเวทได้อีกประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หน่วยด้วยนะ อ่ะ นานถึง สิบแปด วิเลย เพราะว่าเป็น ยู บี เนาะ เพราะฉะนั้นโยริร่างเนี้ยก็เลยสามารถเล่นได้ทั้งในทีมเวทแล้วก็ทีมกายภาพครับ เพียงแต่ส่วนใหญ่อะจะนิยมใช้โยริในทีมเวทซะมากกว่า อ่ะ เพราะว่ามีลดเกราะเนาะ แถมเรายังสามารถขยับโยริอะขึ้นมาเป็นตัวแทงหน้าสุดได้ด้วย คือให้โยริรับ damage เราจะได้สแปม ยู บี รัวๆ เผา ที พี ของบอสได้แบบรัวๆ แล้วก็ลดเกราะรัวๆด้วย ต่อไปลองมาดูตัวอย่างการใช้งานโยริ แองเจิ้ลใน clan battle ดูนะ สู้กับไลไลที่เป็นบอส tier ห้าครับ เลเวล สามร้อย กว่านะ มีเลือดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้าน อ่ะ ยู บี ครับ เผา ที พี ไปก่อนเลย แล้วก็ลดเกราะด้วย ตามด้วยแคลปีใหม่ครับ ดิวเหยื่อบาส อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะ ไลไล <laughs> ตีแรงมากอะ คือทีเดียวลดไปครึ่งหลอดครับ ตัวของนินิกะแล้วก็แคลนะ เห็นไหม โดนทีเกือบตาย ไลไลตีสองตัวที่อยู่หลังสุด แต่ก็เป็นข้อดีด้วยครับนะ เพราะว่ากลายเป็นเร่ง ที พี ให้กับแคลแล้วก็นินิกะเนาะ แต่ว่าถ้าไม่มีตัวของโยริแองเจิลมาคอยเผา ที พี บอสอะ ก็จะโดนไลไล ยู บี ถ้าจะไม่ผิด ยู บี ของไลไลจะเป็นช็อตแล้วก็ติด stun ใช่ไหม นาน หก วิเลยมั้ง หรือไม่ก็แปดวิเนี่ย ถ้าผมจะไม่ผิด แต่ว่าพอมีโยริครับ ก็กลายเป็น ไลไลปล่อย ยู บี ไม่ได้ตลอดทั้งเกมเลยนะ
もう一人の私よ。ミラーミラー。行くわよ、ヘブンリーハーツ。縁起物よ。ニューイヤーバースト。もう一人の私よ。ミラーミラー。ニューイヤーバースト。すべて捧げます。オーロラサンクチュアリ。サマーブライトフォース。全力エールよ。もう一人の私よ。ミラーミラー。ニューイヤーバースト。任せてくださいませ。行くわよ、ヘブンリーハーツ。もう一人の私よ。ミニューイヤーバースト。熱い一撃。一だ。ニューイヤーバースト。もう一人の私、ミラーミラー。すべて捧げます。オーロラサンクチュアリ。サマーブライトフォース。もう一人の私、ミラーミラー。ニューイヤーバースト。行くわよ、ヘブンリーハーツ。もう一人の私、ミラーミラー。ニューイヤーバースト。お年玉よ。好きだらけ。もう一人の私、ミラーミラー。ニューイヤーバースト。すべて捧げます。オーロラサンクチュアリ。サマーブライトフォース。行くわよ、ヘブンリーハーツ。もう一人の私、ミラーミラー。ニューイヤーバースト。精霊よ。もう一人の私、ミラーミラー。ニューイヤーバースト。行くわよ、ヘブンリーハーツ。精霊よ、すべて捧げます。オーロラサンクチュアリ。サマーブライトフォース。もう一人の私、ミラーミラー。ニューイヤーバースト。もう一人の私、ミラーミラー。ニューイヤーバースト。
อ่ะ damage report ครับ อือหือ แคลกินคนเดียวไป ยี่สิบห้า ล้าน เกือบ ยี่สิบหก ล้านเลย ส่วนตัวของโยริ แองเจิลนะ อ่า damage แค่ หกแสนสามหมื่น เท่านั้นเอง อืม ก็อย่างว่าเนาะ เป็นแค่ตัว support เนาะ ไม่ใช่สาย damage อยู่ละ มา ถ้างั้นก็มาถึงช่วงสรุปท้ายคลิปครับ เปิดดีไหมสำหรับตู้ของโยริ แองเจิล อืม อย่างที่ได้เห็นตัวอย่างกันไปแล้วเนาะ บอกเลยว่าโยริร่างเนี้ยเก่งมากๆครับ เรียกได้ว่าเป็นตัว must have ก็น่าจะได้ อ่ะ เป็นได้ทั้งตัวแทงเนาะ มี skill ลดเกราะเวท อ่า เผา ที พี ของบอสก็ได้ แล้วก็สามารถ buff คีให้กับทั้งทีมได้ครับ ฮิวให้กับทั้งทีมได้ด้วย เพียงแต่ว่าในช่วงแรกๆอ่ะ โยริร่างนี้อาจจะยังไม่ค่อยได้หยิบมาใช้บ่อยเท่าไหร่นะ แต่ว่าพอเวลาผ่านไปนานๆครับ ในช่วงหลังๆนี่คือโคตรจำเป็น อืม ถ้าไม่มีนี่คือเล่นยากมากอ่ะ โดยเฉพาะใน clan เพราะว่าบอสในช่วงหลังครับ จะโดนปรับ ทำให้ฝั่งของเราอ่ะ จะไม่ได้ ที พี เวลาที่บอสใช้ ยู บี อ่ะ ก็เป็นการปรับเพื่อแก้ความโกงของคริสต์มาสจิกะกับมาโฮนั่นเอง เพราะว่าตัวละครที่เข้ามาใหม่ๆอ่ะก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆเนาะ แล้วก็อีกเดี๋ยวก็จะมีระบบแรงโบนัสแบบใหม่เข้ามาอีก ทำให้ตัวละครทั้งหมดอะได้ buff ค่า ที พี เพิ่มขึ้น บางตัวก็ได้เยอะ บางตัวก็ได้น้อย คือปรับให้มันสมดุล อ่ะพูดง่ายๆ เซิร์ฟไทยตอนเนี้ย <laughs> ค่า ที พี ยังไม่ค่อยสมดุลเนาะ แล้วก็พอเป็นแบบนั้นครับ ก็เลยทำให้มาโฮะกับคริสต์มาสจิกะโหดขึ้นไปอีก เรียกว่าทำวันพันบอส tier ห้าที่เลือดร้อยกว่าล้านกันได้แบบยับยับอ่ะ เออ ก็เลยโดนปรับครับ ให้บอสของ clan มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เวลาที่บอสใช้ ยู บี เราจะไม่ได้ ที พี เหมือนกับตอนนี้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นโยริ แองเจิลก็เลยเด่นขึ้นมาในทันที อ่ะ ในเมื่อเราโดน ยู บี ของบอสแล้วไม่ได้ ที พี ก็จะโดนไปทำไมอ่ะ ใช่ป่ะ แถม ยู บี ของบอส tier ห้า ส่วนใหญ่ก็มีแต่แบบโหดๆทั้งนั้นนะ มีแบบติดพิษ มีแบบอ่า stun เลือดเหลือต่ำกว่า damage แรงทีเดียวตาย อ่ะ ว่ากันไป อืม เอาโยริมา burn ที พี ทิ้งเลยนะ จบ เป็นตัวแทงให้กับทีเวสก็ได้ครับ ลดเกาะได้ หิวได้ใช่ไหมอ่า บับขีได้ อ่า เดี๋ยวนี้ผมได้พูดไป เพราะฉะนั้นโยริร่างนี้เลยจัดให้เป็นตัวที่คุณควรจะต้องมี แต่จะเปิดเอาในตู้นี้ตอนนี้เลยหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่คุณตัดสินใจเอาเลย เพราะโยริร่างนี้ไม่ใช่ตัว limit นะ อ่ะ ถ้าคุณโชคดีก็มีสิทธิ์ลุ้นหลุด rate ได้จากตู้อื่นเนาะ แถมในอนาคตก็จะมีด่านให้ฟาร์มเศษได้ด้วย อ่า ด่าน hard สี่สิบแปด สาม แต่ว่ากว่าด่านเนี้ยจะเข้าเซิร์ฟไทยก็อีกเกือบปีเลยมั้ง ตอนนี้ อ่า แผนที่ใหม่ด่าน สามสิบแปด กำลังจะเข้าใช่ไหม อ่ะ ก็อีกประมาณ สิบ เดือน สิบเอ็ด เดือน อืม เพราะฉะนั้นใครที่มีเพชรเหลือเยอะแล้วคุณไม่อยากจะวัดดวงรอให้หลุด rate จากตู้อื่น ก็สามารถเปิดเอาจากตู้นี้ตอนนี้ได้เลย อ่า ยิ่งใครที่มีอาคาริแองเจิลอยู่แล้ว แล้วอยากจะเก็บให้เข้าคู่ครบกับตัวของโยริ อ่า เอามาโพสท่าสวยๆตอนจบก็ได้เหมือนกัน นี่ แบบนี้เลยครับ แต่สำหรับผู้เล่นใหม่นะ อ่ะ ผมแนะนำว่ายังไม่จำเป็นนะ โยริร่างนี้ สามารถข้ามตู้นี้ไปได้เลย ให้ไปโฟกัสที่ตู้ปินเฟสหรือว่าพวกตู้ limit ที่เก่งๆก่อนจะดีกว่าเนาะ อ่ะ ผู้เล่นใหม่รอลุ้นรูเลตเอาดีกว่า โอเค ถ้างั้นมาต่อที่เหลือกัน เซนโยของโยริแองเจิล ค่า stat เริ่มต้นจะมี เอช พี สามร้อย พลังโจมตีเวท หกสิบสี่ แล้วก็อ่าค่า stat ที พี อีกหนึ่งหน่วย ส่วนความสามารถของสกิลที่เปลี่ยนไป อ่า Angel Attention อืม อ่ะ ความสามารถโพวอลครับ อันนี้เหมือนเดิมนะ แล้วก็ Defense จาก สองร้อยสี่สิบเจ็ด เพิ่มขึ้นมาเป็น สามร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็บรรทัดที่เหลือครับ จะเป็นความสามารถใหม่นะ อ่า คือจะ buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับคนที่ได้ buff นี้ครับ สองพันสองร้อย หน่วย อ่ะ เพิ่มทั้งโจมตีเวทแล้วก็โจมตีกายภาพเลย กับอีกอัน จะฮิวเลือดแบบ regen อ่ะ ให้กับเป้าหมาย วิละ เจ็ดร้อยแปดสิบ อืม ก็คือทำให้แทงได้ดีขึ้นนั่นเองเนาะ ต่อไปการอัพแรงกับการทำของ สำหรับตัวของโยริร่างนี้นะ อ่า choice ที่แนะนำ สำหรับตอนนี้ครับจะเป็นแรงสิบสี่นะ ก็ทำของตามนี้ได้เลย อ่า ทำกำไอ้ประดับช่องที่สามครับนะ อัพไปแค่สามดาวก็จะได้ลดการใช้ ที พี สูงสุด ส่วนชิ้นที่เหลืออันนี้สามารถเพิ่มเติมได้ทีหลังตามการใช้งาน ส่วน choice ต่อไปครับ choice ที่สองจะเป็น โยรินะที่แรงสิบสองอ่ะก็ทำของตามนี้ได้เลยเหมือนกันครับ ขั้นต่ำสุดก็คือทำไม้เท้านะช่องที่หนึ่งอ่ะอันนี้อัปเกรดไว้แค่สามดาว แล้วก็ ชุดครับช่องที่สองอันนี้อัปเกรดไว้แค่สี่ดาวนะ ก็จะได้ค่า defense เอ้ยก็จะได้ค่า ที พี สูงสุดละอ่ะเป็นแบบตัวบางที่สุดเนาะ ส่วนชิ้นอื่นก็เหมือนเดิม สามารถทำเพิ่มเติมทีหลังเอาก็ได้นะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานว่าสู้กับบอสตัวไหน อ่าเรายืนไหวหรือเปล่า คือ rank สิบสองอ่ะจะเป็น rank ที่โยริได้ค่า ที พี สูงสุดครับ แล้วก็ตัวบางที่สุดด้วยนะ โดยจะมีอ่าค่า stat ที พี อยู่ที่ สิบสี่ หน่วย แล้วก็ลดการใช้ ที พี อยู่ที่ สิบหก หน่วย ส่วน rank สิบสี่ เมื่อกี้ครับ จะมีค่า ที พี อยู่ที่ สิบเอ็ด หน่วยนะ แล้วก็ลดการใช้ ที พี อยู่ที่ ยี่สิบ หน่วย อ่าแล้วก็ ตั้งแต่ rank สิบสี่ ขึ้นไปครับ ถึง rank สิบแปด นะ อ่าจะมี อ่าค่า stat ที พี อยู่ที่ สิบเอ็ด หน่วย แล้วก็ลดการใช้ ที พี อยู่ที่ สิบแปด หน่วยเนาะ อืมซึ่งถ้าใครที่ยังไม่มั่นใจอ่ะ อ่ะ ก็แนะนำให้ทิ้งโยริร่างนี้ไว้ที่ rank สิบสอง ก่อนนะ ตามนี้ได้เลย แล้วก็ที่เหลือก็ค่อยว่ากันนะ ว่าคุณจะตัดสินใจอัพขึ้นไปหรือเปล่า ซึ่งโดยหลักๆแล้วอ่ะ ก็ไม่ควรจะไปยุ่งกับโยริร่างนี้เลยดีกว่านะ ถ้าคุณไม่ได้ใช้ อ่ะ แล้วก็อีกข้อครับ เรื่องของ skill level นะ อ่า skill ที่หนึ่งอ่าไอ skill Angel Attention อะ skill ที่ เพิ่มค่า Defense นะ ให้กับตัวที่ เราต้องการ หรือว่าตัวของโยริเองอะ skill นี้ ถ้าเป็นไปได้ให้อัพไว้ ที่เลเวลต่ำที่สุดครับนะอ่ะอัพไปตามการใช้งานเนาะ เพราะว่าถ้าเพิ่ม defense ให้เยอะไปก็จะทำให้ตัวละครนั้นถึกขึ้นนั่นเองเนาะได้ ที พี น้อยลงนะโดยเฉพาะถ้าคุณจะใช้โยริเป็นตัวแท้ง อ่ะเพราะฉะนั้นสกิลนี้อัพตามการใช้งานนะถ้าเป็นไปได้ก็ยังไม่ต้องอัพก็ได้ แล้วก็อีกหนึ่งสกิลครับก็คือ สกิล อี เอ็กซ์ เป็นสกิลที่เพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวของโยริเองนะอ่ะสกิลนี้ก็ทิ้งไว้ที่หนึ่งเลย ไม่ต้องอัพครับ อืมแค่นี้ส่วน ยู บี กับสกิลที่สองอันนี้สามารถอัพเต็มได้เลย แต่ว่าตัวของโยริอ่ะก็เป็นตัวที่คุณสามารถจำกัดเลเวลได้เหมือนกันนะเพื่อให้ตัวของโยริอ่ะ มีอ่ะ defense ที่น้อยเนาะตัวบาง อืมก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทิ้งโยริไว้ที่เลเวลเท่าไหร่ อย่างที่บอกถ้าคุณไม่ได้ใช้โยริอ่ะก็ยังไม่ต้องไปอัพก็ได้ ถ้าจะใช้ค่อยอัพ แล้วก็มีอะไรอีก อ่าการอัพดาวอันนี้อ่าขึ้นห้าดาวได้เลยเนาะเพราะว่ามีระบบลดดาวแล้ว อ่าต่อไปเนื้อเรื่อง bonus story อันนี้สามารถอ่านได้ทั้งหมดเลยนะจะได้พลังโจมตีเวทเพิ่มขึ้นมาครับเก้าสิบหน่วย จริงๆโยริร่างนี้ก็สามารถใช้เล่นใน arena ได้เหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่จะนิยมใช้สู้บอสใน clan หรือว่าใน dungeon ซะมากกว่า โอเคก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับการรีวิวตัวของโยริ (แองเจิ้ล) อ่ะถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย